ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานเนาะพี่น้อง วันนี้พ่อเอกเข้าครัวอีกแล้วพี่น้อง เมนูไข่เจียว
ผัดกะเพราเสร็จไปแล้ว
ผัดกะเพราเนื้อ เนื้อหรือหมู พ่อเอกคนหนึ่ง
เนื้อ
ผัดกะเพราเนื้อเสร็จไปแล้วพี่น้อง หอม
ทอดไข่ ก็บ่หลาย บ่หลายปานใด
ไข่เจียวใส่ผักขา ผักขาคนไทยเอิ้นผักหยังเกาะ สะอม
ไปเถาะ แล้วไปนี่มันสิค่ำ
ครับผม
ลมบ่ดีเลย
หอมครับ
โอ้ย ผักขาเอามาแกงให้มันใหม่
เหลืออยู่มันหนึ่งตัว ตัวใหม่น้ำหม้อนี่มีตัวแกงเหลืออยู่
แม่ฮะ ลมบ่จ่อย ปลากุ้งไปใส่เบิด คือมีแต่กามมัน
ยังอยู่จักตัวอยู่นี่ มัน
ลงบ่อแล้ว
ลงบ่อ ปล่อยมันไปเลี้ยงเลย
กุ้งแม่น้ำ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยพี่น้อง
คืนนี้กลับมาใช่ไหม
มาอยู่
ไข่เจียว กับผัดกะเพราเนื้อ
แม่คะ พ่อลูกมาไหม
โอ้ย
อันนี้แม่ฮักสิกินข้าวเหนียวก่อนก็ได้
น่ากิน
เอา
ไข่ก็น่ากิน
ข้าวเหนียวอยู่ไหน เอาข้าวเหนียวก็เบิดบ่
ข้าวเหนียวเอาไปอุ่นอยู่
อุ่นอยู่นึงอยู่ไส โอ้ อุ่นอยู่
ไม่โดน ไม่เป็นไร
นี่ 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 ข้าวเหนียวอุ่นเมื่อกี้นี่
ไข่ก็ยังมาหวาน
เนื้อ ไข่เจียว บอกแล้วว่าศูนย์ก็ว่าติ เป็นยังไงอาการ อาการเป็นยังไง
ก็ไม่เป็นยังไง มันเป็นยังไงไม่ซีเรียสถูกก็ไม่ดีใจเสียก็ไม่เสียใจ
ปลอบใจเจ้าของได้ดิปลอบใจเจ้าของได้
พอกันใส่ว่าใจบ่เจ้าคือนิ่งแต่เจ้าถือเลขเจ้าคือเสยแต่เพิ่นว่า มันก็แม่นข่อยนี่ข่อยกระโดดโลดเต้นแล้วบ่ได้เพิ่นว่า
มันถือบ่หลายมันถือหลายกระโดด
คือถ้าถือแล้ววันที่หนึ่งนี่สิกระโดดโลดเต้นอยู่แต่ถ้าถือแบบปกติเฮาก็เฉยๆแม่นจังสิดีใจ
เจ้า เจ้านี่ถึงแล้ววันที่หนึ่งเจ้าจังสิกระโดด วันที่นี่บ่ถึงเดี๋ยวพี่นี่ผมสึกไง
ถือกระเสยไงบ่ซีเรียส
เก็บอาการ
มันเป็นเรื่องที่เราสมัครใจไปเสี่ยงอยู่แล้ว เราจะเสียใจทำไม
แสดงว่าคนนี้เก็บอาการเก่ง
เออเฮาสมัครใจที่สิไปเสี่ยงกับมันอยู่แล้ว
นะครับผมเนาะ
ถ้ามันถูก
โอ้นะครับผมเนาะ
เรียนลูกสาว อันนี้ตำนานแอคเรียนศรีสะเกษถ้าตายนี่เขาเรียกว่าปิดตำนานแอคเรียนไม่หมายถึงว่าถ้าตายนี่ไม่อยู่เขาเรียกว่าปิดตำนานเลยนะนี่
โอ้อีหลานะครับผมเนาะไปอีกกำลังถ่ายคลิปอีหลาเอ้ากินฮอตแอปเปิลไปสิ
โอ้ยไปเห็นขอนแก่นใกล้เดี๋ยว เอาคิวงานศรีเกษดีกว่าคิวงานขอนแก่นใกล้เอาย้อนย้อน
หมอลำหมอลำ
กินอยู่บ่
ดีของชอบเลยล่ะ
โอ้มันเย็นๆมันมัก
อืมมันไม่ใช่หมาแล้วมันหมูแล้วความฉลาดเนี่ยนะเอาขาหน้าหนีบไว้ หนีบไปเปิ้ลไว้
รถง่วงแง่เพิ่น
อืม
เบิ่งบ่ว่ามันเกิมอยู่พี่อยู่พี่น้อย น้อย
เอาเอาเอาโอ้เอาฟินฟินตำตา ชิ้นใหญ่เหรอชิ้นใหญ่อะสงสัยชิ้นใหญ่
ครับผม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละอาจารย์ของเอ็มนานนท์เลยแหละนี่ ถ้าไม่มีคนนี้เอ็มนานนท์ไม่ได้เกิดหรอก อันนี้คืออาจารย์ใหญ่เอ็มนานนท์เลยนะนี่ถ้าไม่มีคนนี้เอ็มนานนท์ไม่ได้
ไปนอนอยู่เงื่อนเพื่อนที่เรียน
บอกได้เลยไปอยู่ด้วยตั้งแต่อายุอยู่ม.5 17 ปี
ไปนอนอยู่เงื่อนเพื่อนเพื่อนที่ไปเรียนดนตรีเรียน
มันไม่มีทุนสีคำเอ็มนานนท์จะได้เกิด
ดนตรี
นี่ละพอเอ็มนานนท์ล่ะนี่ นี่ละ มังกรดำสตูดิโอล่ะนี่พ่อมังกรดำล่ะนี่
บางคนอาจสิบ่ฮู้ว่าเอ็มนานนท์เป็นไผหรือบางคนอาจสิบ่ฮู้ว่าเอ็มนานนท์มาจากไหนฮู้อยู่ว่าเอ็มนานนท์แต่บ่ฮู้ว่ามาแต่ไสก็คือนี่ล่ะครับพี่น้องอยู่นี่ล่ะบ้านกูหมู่หานี่ แม่น ลูกแม่ใหญ่สำเนาฮู้ยัง
ใช่ เออ
ลูกแม่ใหญ่สำเนา
ลูกกัน ลูกผู้เพิ่นมาถมดินแหม
ฮู้จักบ่แม่ใหญ่สำเนา
วันก่อนเพิ่นก็บอกให้ฟังอยู่
เออกับลูกแม่ใหญ่สำเนานั่นล่ะ
ลืมแล้วเหรอ
เออก็บ่เคยเห็นเด็กน้อยอยู่
พิมพ์ เข้าดูใน YouTube
พิมพ์เข้าไปเบิ่ง
เอ็มนาโนนก็ขึ้น
กำลังใจครับพี่น้อง
เอา
เอาเจ้าของห้องอัดมังกรสตูดิโอ
แล้ววันก่อนแกนั่งเล่าให้เธอฟังอยู่ไม่ใช่เหรอ
มังกรดำ เอ็มนานนท์
แม่กับลูก
ว้าวเสื้อทีมมาแล้วเว้ย
มาคันนี้ก็ได้
เสื้อทีม
อันสองคนเขาเอารถไปเองไปนำคันนี้ก็ได้
ใช่ เหรอ
ไปน้ำแม่ฮักบอก
อ๋อ แม่ครู่ไปขั้นนี้ก็ได้วะ
ก็
แม่ฮักก็ได้
บอก
เราแต่แม่ครู่ <laughs> ขั้นนี้ก็ได้วะ
ได้
<laughs> ขั้นนี้ก็ได้
ก็สัญญาว่าจะไปกับคันนี้ไง
<laughs> สัญญาไปแล้วเห็นปะ
เนี่ย
โอ้แม่ครู่สัญญาไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ย โอ้โหย
โอ้ย ละวาสนา อีน้องสิ้น
โอ้ <laughs> เพื่อน ดุกดิกมันเหลือนั่งเดี๋ยวเบิ่งอยู่เพิ่น
แม่ก็ไปน้ำเดือด
อีหยังวะเพิ่นดุกดิกว่า
ไปดิเที่ยวเลยจะเสร็จจ้ะ
วันที่1ที่2วันที่4กับ สีเกียรติ
เอามือเลย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้